ใส่กับผักกาดน้อยครับ แซ่บอีหลี บอกเลย ฝนกำลังมาครับ ปอกแปกปอกแปกแล้ว สวัสดีครับ มาครับ มื้อนี้ได้ก้อยขนมจีนกุ้งสุก มาครับ ใส่กับผักกาดน้อยคือเก่าล่ะครับ ฝนกำลังสิตก มา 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 มาครับ นี่ ฉ่ำๆ เลย โห นัว ใส่กับผักกาดน้อยครับ แซ่บอีหลี บอกเลย ฝนกำลังมาครับ ปอกแปกปอกแปกแล้ว ใส่กับนี่ครับ หัวปลาทู แนวมักครับ มันๆ บ่ได้กินโดนนะครับ คิดอยาก เนี่ย มันดีครับ ผมเฮ็ดใส่ปลากระป๋องนำนะครับ มันก็นัว แซ่บเลย สิได้ยินเสียงฝนแหน่จักหน่อยเด้อครับ ปอกแปกมาแล้ว ปอกแปกปอกแปกมาแล้ว ฝนนะครับ กวนคน เกือบแค้น มัน มาแล้วครับ ฝนมาแล้ว แซ่บหลาย มักครับ ผักกาดอ่อน โอ้ เผ็ด กระเทียม เผ็ด เผ็ด โอ้ ผักบุ้งครับ บุ้งนาอ่อนๆ เผ็ด เจอกระเทียมเข้าไป เหงื่อแตกเลย สุดยอดครับผม แซ่บคือเก่าครับ